สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เค เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสู่สุขครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาสี่โมงแลงครับพี่น้อง โอ้ยฝนตกอยู่มากมือครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนมาคอมเมนต์นะครับเด้อ มาเราเบิ่งบรรยากาศครับวันนี้วันที่เก้า ตรงกับวันอังคารเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับขณะนี้เวลาสี่โมง กว่า บรรยากาศอยู่โดมนะพี่น้องเด้อ ฮะก็ออกมา ถ้ากัน รถเขาบอกว่าให้ออกมาถ่ายรูปรถให้แน่ครับพี่น้องก็เลยออกมา แต่ฝนก็ยังตกรินอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นจะได้รูปรถก็เลยออกมาถ่ายรูปรถให้เพิ่น ก็เลยถือโอกาสถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตก แห้งขนาดนั้นเมื่อคืนครับทั้งตกทั้งฟ้าฮ้องครับบ้านแพงครับ แล้วก็มาตอนเช้าก็ยังตกคือเก่าครับ ตอนบ่ายก็ตกบ่ได้ไปไสมาไสเลยมื้อนี้ครับพี่น้องขนาดนี้ก็ยังฝนตกรินๆอยู่ครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายทอดคลิปบรรยากาศเล็กน้อยเบิ่งครับน้ำยังอังมีแต่ขี้ตมครับพี่น้องโอ้ย ติดตีติด แตะมาแล้วครับ เบิ่งท้องฟ้าแล้วเมฆยังครึ้มยังหนาอยู่ครับพี่น้องคือสิตกอีกอยู่แล้วครับมื้อแลงนี้ครับ ลมพัดเย็นดีๆตอนนี้ครับ บ่ได้เอาขากล้องมานำพร้อมมื้อนี้ครับภาพก็อยากสั่นๆจักหน่อยนะครับเด้อ บ่ได้ฮอดมีฮอดคลิปครับมื้อนี้ครับบ่ได้ถ่ายหยังเลย <laughs> อ่ะคลิปแรกของมื้อนี้ครับพี่น้อง เก็บตกบรรยากาศ แถวรอโดมนี่แหละพี่น้องเบิ่งครับ รอมารอมาตามมาครับ บอสโจอยู่บ่น้อเนี่ย สี่โมงแลงนี่คือสิบ่อยู่ดอกนี่ คันอยู่ก็คือสิ สัมภาษณ์หนุ่มโจจักหน่อยนี่ มาเล่นนำโจเนี่ย เบิ่งแล้วบ่มีรถคือสิบ่อยู่ดอกครับ เห็นแต่มินิ อืม จะแห้งบ่แห้งพี่น้องน้ำอ่างเลยครับ คือเงียบแต่มันบ่มีไผอยู่เลยบ่มื้อนี้ สงสัยมีแต่คนกบดานมั้งมื้อนี้ครับมันมันหนาวเด้อพี่น้อง <laughs> พญาอ้วนกับพญาสาก็บ่ออกมาเต้นเลยนะครับสินอนกกเต้นเลยเดี๋ยวนี้ กกไข่อย่างเดียวพญาสา เงียบกิ๊บมื้อนี้เขาไม่มีไผเพ่นพ่านสักคนครับ สี่โมงกว่าสี่โมงกว่าๆครับพี่น้องนี่ คือว่าเนาะขนาดลุงตู่เขาบ่โทรมาบอกให้ มาถ่ายรูปรถก็คือสิบ่ได้มาออกมาหรอกครับมันหนาวครับพี่น้อง ลมพัดเย็นวอยๆอยู่นี่ โอ้ย คือเงียบแต่ไปไสหมดน้อ แปลกเลยบัดนี้ ปกติตอนค่ำแลงจั่งซี้คนก็สิมาเต็มอยู่ศาลานะครับ เจี๊ยวจ๊าวเจี๊ยวจ๊าวอยู่มื้อนี้เราบ่มีไผจักคนเลย ยังบ่ได้เข้าไปเรือนแม่สุภาพอยู่เลย จักเขาเฮ็ดหยังแหน่ครับ ทางในบ้านเขาครับ ปลาสาพอสงกรานต์นี่ก็หลายคักพี่น้อง มันหั้นอยู่หลังห้องน้ำนะครับ น้ำส่งน้ำเสียมันไหลลงมาใส่นะครับนี่ เลี้ยงเพื่อความสวยงามครับ เดี๋ยวก็ไปหาต้นบัวหยังมาปลูกใส่นะครับ ฮ้วย นึกว่าบ่มีคนอยู่ก็ยังมีคนอยู่อยู่บัดนี้ อยู่แบบเงียบเนาะนี่ โอ้ บ่าวอึ่งป้อตัวนี้ <laughs> บ่หลับบ่นอนบัดนี้ ซ่อม
สวัสดี
ครับผม สวัสดีครับ ซ่อม
Modify ครับ
Modify
มันใส่บ่ได้
เบิ่งในคลิปพร้อมบ่เบิ่ง <laughs>
ศึกษาครับ
เขาไปใส่เครื่องเงียบเลยไม่ได้ผิดสังเกตปกติสิคนเจียวจ้าวเจียวจ้าวเนี่ยฮะ
เอาเขาอยู่หันนี่แหละเขาอยู่หันนี่แหละ
บ่มีไผสักคนเลยไหม
แต่ว่าเขาออกไปใช้บางหันสามคน
บ่เฮ็ดจังได๋
ฮะ
บ่ได้ไปไสบ่อยู่นี่บ่
บ่ครับบ่มีแนวเฮ็ดฝนตกก็เลย
อืมเป็นเป็นไดสวนสวนเฮ็ดแล้วหรอบ่สวนน่ะ
หาแนวเฮ็ด บ่ครับฝนตก
เป็นตาได้ปลูกบ่
จังว่า
<laughs>
ฝนมันตกอยู่ครับ
ตกแต่คืนนี่บ่
แม่นครับ
เออ
มันสูงมาแต่ไสล่ะ
นะเขาให้มาถ่ายรูปรถก็เลยถ่ายคลิปล้อเล่นถ่ายรูปรถหกล้อนะ
กินข้าวไป
ข้าวแลงบ่ยังบ่ทันได้กิน
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงน่ะกินตั้งแต่ห้าโมงข้าวเช้าข้าวเที่ยงอันเดียวกัน
เช้าข้าวเที่ยงบ่ายสามข้าวแลงหกทุ่ม
<laughs> เออเฮ็ดจั่งใดนี่จักโมงกลับนี่
สิมื้อแลงบ่ล่ะครับ
เอิ้งป้อนี่สิบ่ได้นอนนี่เพราะว่าเพิ่นสิมีอั่นห้องเช่าห้องเช่าอยู่อั่นหมู่สิบสี่แม่นบ่
แม่นครับ
เขาถามมาว่าอายุอายุเอิ้งป้อจักปีแล้วว่าบ่จักเด้อว่ะ
มีคนถามบ่
มีคนถามมาน่ะ
สามสิบสองครับ
สามสิบสองปีแล้วโอ
แม่น้ บ่มีแนวเฮ็ดก็เลย
อืม
ฮ้วยลองศึกษาเบิ่งกันนะซั้นเดะ
เฮ็ดหยังกินมื้อแลง
บ่รู้ครับ
เอ้ามันคือยังนี่มันยังคือยังใหม่ๆอยู่มันคือสิเสีย
มันใหม่อยู่ครับแล้วบัดทีนี้คนเสียบไว้เสียบไว้แล้วบัดทีนี้คนบ่ถอดแหม
อืม
มันก็เลยเป็นไฟเข้าอยู่ตลอดจั่งซี้แหม
อืม มันอุ่นตลอดเนาะ
แม่นครับ คนบ่ถอดมันมันบ่ตัด มันบ่ตัดคือยังซุ่มซุ่มนั่นแหม
เออ อันนั้นปุ๊บมันสิตัดปั๊บแม่นบ่
แม่นครับ อันนั้นร้อนปุ๊บตัดปั๊บ
บ่ได้ขายครีมบ่ซั้นบัดนี้
บ่ครับ
ว่าอากาศจั่งซี้ก็เปิดเพลงร้องเพลงขายครีมตั่ว
จักหน่อยก็สิพากันออกไปรึจั่งใดบุ
เออ เอาเฮ็ดจั่งใดถามแหน่ อั่น เป็น เป็นตัวแทนขายกาแฟนี่เฮ็ดจั่งใด
เป็นตัวแทนขายกับกาแฟต้อง ต้องไปคุยกับบอสครับ
บ่โอ้ ลุงตู่สิมาสมัครหั้นนะ
อ๋อลุงตู่สิสมัคร
ครับ
ชิมไหมล่ะ
ฮะ
ชิมก่อนเด้ต้อง
ชิมแล้วเขาเอาให้ชิมแล้ว
อืมชิมชิมก่อนจั่งจั่งสิรู้ว่าผลดีบ่ดี
ชิมพร้อมกับ อั่น แม่สุภาพแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหลายคนอยู่ชิมนำกันอยู่หั้นน่ะ เออ แซ่บแซ่บผ่านผ่านอยู่
แซ่บอยู่
เอ้า เห็นเขารวย เห็นเขารวยก็รวยนำเขาตั่วเนาะ เพื่อเขาได้ก็ได้นำเขาตั่วเนาะ <laughs> อ้าวขอบคุณเด้อพ่อหลายฮะ
เอาไปไป ไปสนใจอยากเป็นตัวแทนนะครับ
เออ
ทักไปหาบอสโจก็ได้
ครับครับ
ครับ
อืม โอ้ ลมพัดเย็นดีอยู่ทุ่งนาเนาะ
ครับ
อ้าวๆ โอเคโอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ซ้อมันก็หาอั่นกล้าไม้ครับพี่น้องบ่แม่นกล้าไม้นะกล้าไอ้ผักนะผักผักกาดดอกกะหล่ำนะพี่น้อง เพราะว่ามีพื้นที่แล้วเพิ่นให้รถไถมาไถเมื่อวานนี่ครับไปเบิ่งครับ ให้พ่อใหญ่พลครับเอารถไถมาไถให้ แล้วก็ให้ลูกน้อง ส่วนที่ว่าอยู่ในบ้านอั่นอยู่โดมนะครับบ่มีหยังเฮ็ดก็ซื้อจอบมาให้คนละดวงคนละดวง <laughs> มาขุดนี่ครับอยู่ข้างหน้านะครับนี่จักขุดฮอดไสแล้วครับนี่มื้อนี้ฝนตกเขาก็เลยบ่ได้พากันเฮ็ด โอ้คันปลูกเต็มหมดนี่สิได้ขายบ่ครับนี่เห็นบ่ครับนี่หม้องที่ว่ามันไถไว้นี่ครับอืมแม่นเบิดครับนี่ยาวปู๊สั่งสั่งต้นกล้ามันไปแล้วล่ะครับพี่น้อง ถ้าเขามาส่งก็คือสิได้พากันมาปลูกนะครับเนี่ยปลูกมื้อนี้สวยเบิ่งเอาล่ะครับนี่กินบ่สนั่นหวั่นไหวได้ขายพร้อมครับบ่มีหยังถ่ายครับถ่ายความเคลื่อนไหวจั่งให้เบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อแลงนี่อาบน้ำอาบในแล้วก็สิเข้าไปหาแม่สุภาพว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ทางพู้นครับเดี๋ยวจะคลิปก่อนครับพอได้ให้พี่น้องเบิ่งอะนะอึ๊บโอ้ยมีแต่ขี้ตมครับติดตีนอยู่นี่ยากๆหนักๆครับโอ้ยดินอันนี้มันดินถึกถึกน้ำบ่ได้ดินอันนี้พี่น้องถึกน้ำแล้วแม่นเหนียวติดตมติดตีนโอ้ย อุ้ยลมพัดหนาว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 เมื่อไหร่น้อจะได้ออกงาน คิดฮอดทีมงานสาวน้อยครับ เคยอยู่ม่วนๆหัวนำกันแต่อยู่แบบเงียบๆจักเป็นจั่งใดครับ คิดฮอดแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคน อันปกติแล้วเนี่ย เวลาขนาดนี้สเวทีกำลังตั้งเกือบแล้วแล้วเดี๋ยวพี่น้องนี่ก็สิตกที่บ้านใดครับ โอ้พ่อใหญ่อ้วนตื่นเหรอพ่อใหญ่อ้วนล้างหน้าล้างตาแล้วแสดงว่าได้ยินเสียงลุงตู่ป่ะครับ <laughs> แดดจังซี่ต้องว่าคือทยอยไปทีละคนทีละคนละบัดนี้มาทางไหนได้แค่เห็นนี่บ่ได้เฮ็ดสวนบ่มื้อนี้นะบ่ได้เฮ็ดสวนบ่บ่ได้ขุดดินบ่มื้อนี้บ่ได้ขุดดินบ่
บ่ได้ขุดครับวันนี้ไปบ่ได้แจ๊ะแจ๊ะ
<laughs> โรเบิร์ตนอนอยู่นี่แล้วบ่โรเบิร์ตนะ
แม่นครับมาทางรถครับเฝ้ารถ
โอ้เฝ้ารถ
ครับ
เฮือนอยู่โกสุมนี่ครับใกล้ๆให้มายอมมานอนเฮือนนี่
ไกลๆนี่ครับบ่กลับ
มักอยู่นี่ครับนอนอยู่นี่ซอยกันอยู่นี่เนาะอ้าวโอเคครับพี่น้อง
ครับ เงินจะให้รถ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สนิทสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพลินแพร่นะครับเด้ออยู่โดมครับตอนนี้อยู่โดมอยู่โดมครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อคลิปใดเป็นตะเบิงกะเบิงคลิปใดว่าเป็นตะเบิงกะพานนะพี่น้องครับเป็นดีๆกับคำว่าอุดหนุนลุงตู่นะครับพอให้ลุงตู่มีรายได้นะครับ <laughs> บ่ต้องให้ทิปให้ตามลุงตู่หรอกคำว่าอุดหนุนเบิ้งคลิปลุงตู่นี่ก็ดีใจแล้วครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ